คุณน้องนักศึกษาผ่อนได้ไหมจ๊ะ
ผ่อนได้ค่ะ อุ้ย ปีไหนคะเนี่ย ปีแปดเหรอคะ
ไม่ใช่ปีแปดพูดอย่างนั้นได้ไง ฉันเรียนปอตรีมาสามใบแล้ว
Wow.
ใบนี้ใบที่สี่ผ่อนได้ไหมนักศึกษา
ค่ะ คุณพี่ ผ่อนได้ค่ะ
นี่ฉันเล่าให้ฟังใบที่หนึ่งอ่ะฉันเรียนพีดีกีที่รามคำแหงใบที่สองอ่ะฉันเรียนการแสดงที่สวนดุสิตใบที่สามธุรกิจที่นิด้าส่วนใบที่สี่ปรัชญาที่ศิลปากรผ่อนได้ไหมปริญญาสี่ใบเลยนะ
ผ่อนได้ค่ะ ว่าแต่เอา iPad รุ่นไหนคะ
อืมอย่าไปบอกใครนะพอดีว่าเมื่อก่อนพี่เลคเชอร์ตอนนี้มันเลคเชอร์ไม่ได้ละพอ AirDrop ส่งไฟล์กันหมดพี่จดในกระดาษไม่มีใคร AirDrop ให้พี่เลย เอารุ่นไหนก็ได้เอาผ่อนถูกๆอาจารย์บอกให้ AirDrop อย่างเดียวเลยเขาไม่ปริ้นสไลด์ให้พี่แล้วอะ
นี่ค่ะ เล็กแนะนำ iPad Gen เก้า เริ่มผ่อน เก้าร้อย บาท คุณน้องน่าจะชอบ เอ้ย คุณพี่น่าจะชอบค่ะ
โอเคน้อง
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะคุณพี่
Wow.
สนใจใช้บริการอะไรกับทาง ufriend อย่าลืมทักแชทมาหาเราก่อนนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย